ตำรวจสน.ดอนเมือง ร่วมกับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี จับบ่อนย่านดอนเมือง รวบนักพนันกว่าครึ่งร้อย เมื่อเวลา 5:30 น.วันที่ 22 ตุลาคม 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดอนเมือง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาล บุกทลายบ่อนการพนันกลางสนามฟุตบอลชื่อดัง ย่านดอนเมือง โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับนักพนันได้ 53 คน เป็นชาย 30 คน เป็นหญิง 23 คน ยึดของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นพนันจำนวนมาก โดยมีนางสาววิไลวรรณอายุ 37 ปี รับเป็นเจ้ามือ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดอนเมือง และเจ้าหน้าที่ตำรวจสวัสดิภาพเด็กและสตรี ได้รับการร้องเรียนว่าบริเวณห้องกระจกของสนามฟุตซอลแห่งนี้ ลักลอบเล่นการพนัน ทั้งไฮโล กำถั่ว ไพ่เสือมังกรหลายครั้ง โดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งสายลับ แฝงตัวเข้าไปเล่นการพนันภายในบ่อนดังกล่าว จากนั้นสายลับได้ส่งสัญญาณออกมายังเจ้าหน้าที่ที่ดักซุ่มอยู่ จนกระทั่งบุกเข้าจับกุมได้ในที่สุด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดอนเมือง ควบคุมตัวนักพนันส่งฟ้องศาลแขวงดอนเมือง เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาศาลแขวงดอนเมืองสั่งปรับนักพนัน 52 คน คนละ 4,000 บาท รับสารภาพ ลดโทษเหลือปรับคนละ 2,000 บาท ส่วนเจ้ามือสั่งปรับ 6,000 บาท รับสารภาพ ลดโทษเหลือปรับ 3,000 บาท ก่อนอนุญาตปล่อยตัวไป